ห่วย เฮ็ดจะได้กินนั่นนอนไอ้ซุ่มนี่ เฮ็ดเองอยู่ เดี๋ยวกูจะขึ้นแห้งจากรับจากนอน
มากินข้าวค่ะ
อ๋อผมกินเขาไม่กินเขาเดี๋ยวจะกุ้ง
จ้าผมก็ยังก็กินข้าวค่ะ
ข่าวค่ะพ่อ
อ่า กินยังคือกินเดือกินดื่นแท้
ผมก็แล้วเวียกค่ะ
ไม่ตอง เอา
แม่ตองแม่ตองที่หนึ่งแม่ตอง
อะไรวะ
เจ้าเขามากินนะมู
ที่หนึ่ง
หนูไปหมูกระทะมาแล้วจ้า
กินหมูกระทะ
จ้าเพราะนี่พระเอกน้อยเพิ่นเลี้ยงเบียร์แม่โยกเพิ่นโอดมาจากเมืองนอกเมืองหน้า
แก้วเบียร์นี่นะ
จ้าเพิ่นก็เลยเลี้ยงกระเทยเถ่ามาละสองขวดสองขวด
ไปซื้อมาจะใส่
ทรงสวยดีๆนี่แล้วร้านนี่แล้ว
เอา ขายเบียร์สันบะกุ้งอยู่นี่
ขายตัวเนาะ
ขายค่ะ ขาย
เป็นเครือข่าย
อันพูน เวลาเมียเมียยังจะว่าเมียเมียขวดหนึ่งกับมีแห้งยังสิมาค่ะ
โอ้ยังสั้นตี
จ้า
โอ้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ให้ขายให้กินทั้งขันเมาจังซั่นเลยมาค่ะก็ว่าให้คนละขวดเท่านั้นมีจำกัด
แม่นไผเป็นผู้บอกให้เจ้ามาขายบัดที่นี่ แม่นผู้นี้บ่
ผู้นี้ล่ะผู้นี้ล่ะผู้สร้างอ่ะพ่อ
คอยบอกแล้ว
จัดการเลยพ่อผู้นี้ล่ะผู้สร้างอ่ะ
เจ้าเป็นคนที่เราที่เบียร์ครับวันนั้นตีใจจุโกะ
บ่ได้ติดได้ละใจสดอยู่บ่
โอ้ย
ไปวะ
บ่ได้ติดได้รู้ใจสด
โอ้ยออกฟองขาจะปวดหัว
ก็กินธรรมดานี่ล่ะพ่อก็กินเบาๆ
บ่ได้กินให้เมามันบ่
โอ้ยบ่คนบ่เคยเห็นโยโกะเมาจักเทื่อได้ค่ะก็กินธรรมดา
เจ้าอย่าพาเด็กน้อยเมาเด้อก็จะบอกให้เด้อ
บ่บ่บ่เมาดิ
เจ้านี่เฒ่าเด้อก็จะบอกให้ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเจ้าเจ้าอยู่เท่าไหร่เอา
โอ้ยสามสิบกว่านึงสามสิบแปดสามสิบเก้านี่ล่ะ
ห่วยตาย
บ่ทันเฒ่า
อย่ามาหาตัวกันโยโกะอย่ามาหาตัวกัน
แล้วแล้ว ว่าตรงปกว่าตรงปกพ่อ
ที่ตัวจังไหนบ่
เจ้าเกิดพศเท่าไหร่เอา
เกิดสองหกสองเจ็ดสองหก สองหก
ห่วย แม่นี่จริง
แม่นจ้ะ
ไม่ต้องเกิดพศเท่าไหร่
สองแปดค่ะ
สองแปด
ค่ะ
สองหกกับสองแปดพอได้ลืมก่อน
สองหก
โอ้เจ้ารุ่น
ลองหกก่อน
แม่ขนุรุ่น
สองหกจะไปเกิดสองเจ็ด
แล้วมาห้ามน้อยนี่พศเท่าไหร่นี่
สองหกครับ
ฮะ สองหก โอ้ยกับผมมาถ่ายคุณงาน สองหก ซ้ำกันไม่ยกโกนี่นะ
แม่นะครับ
โอ้ยตายตายตายกูไม่อยากพาราปวดหัว กินยาพาราก่อน
จะไปได้ยังไง
มันเหมือนแม่กับลูกอ่ะโยโก คุณโย
โอ้ยหนูอยู่กับหนูแต่งหน้าแต่น้อยเนาะอีม้วนหัวก็เป็นหมอลำเนาะ
น้องฟองอายุพ่อ
เอาเอียงก่อเอียงก่อ
ม้วนนี่หัวก็เป็นหมอลำ
อีมวนมาที
จ้า
เฮ้ย หำตัวอยู่ในตัวกับเป็นที่เขาบอกลูก มวน
บ่ไม่หรอก
ตัวกับเป็นที่เขาเจ้าตีลูก
บ่ บ่
เขาคือนี่มวนสัน
บ่กัน บ่สนิทกัน
โอ้ทีนี้กัน
นั่นต่างมี
อืม
ค่ะ
บ่
หนูแต่งหน้าแต่โอ้ยแต่งหน้าแต่สิบโอ้ยสิบห้าสิบหกก็แต่งหน้าแล้ว
โอ้แต่งหน้าแต่หุ่นบ่อยู่นี่
แม่นสิเท่าตัว
บัดบ่ถามเนี่ยเป็นหมอลำนี่ย่างก้าวกับสู่วงการมันเป็นตลกนี่เป็นพ่อสอเท่าไหร่ถามเจ้านี่
บู๊แต่แต่อยู่ มห้ามหกคนได้ค่ะ
อายุเท่าไรตอนเราไปอยู่วงการหมอลำ
มห้ามหกกับสิบสิบ
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด
สิบตัว ป้า
ได้มาได้มาอยู่เต็มตัวกับมาอยู่วงอ่าอาจารย์หำก็คือบวชซึกประมาณยี่สิบสอง
เออ
ยี่สิบสองยี่สิบสามนี่มามา
บอกว่าตอนไปอยู่ใหม่ๆตอนเป็นผู้สาวใหม่ๆนี่ ท่านหูจักว่าเจ้าของเป็นซี่ไปตอนอายุสิบ
โอ้ยหูแล้ว
โอ้โห
แต่งหน้าไปโรงเรียนได้พอขึ้นรถไฟไป
ป้า
เสื่องเครื่องสำอางไว้เห็นพออยู่บ้านนี่สิขึ้นรถไฟไปเรียนอยู่ศรีสะเกษ อยู่บ้านมีสถานีรถไฟไปกลับหกบาท
อืม อืม
อ่ะก็สิเสื่องอันนั้นเสื่องเครื่องสำอางไว้ในมันสิมีภูมิใหม่ในสถานีรถไฟ
เออ
เสื่องไว้ที่นี่เสื่องไว้ยันพ่อหู
ยันพ่อเห็น
ยันพ่อเห็น
ตอนนั้นพ่อรับอะไรมันเถอะ
รับบ่ได้อุ้ยเพิ่นค้นพ่อเอาวิกเอาหยังไปเผาสุริตะกี้ดีดี
มีมึงโอ้ตาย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 ไปยุ่งกันรัดตัวแล้วก็ต้องถามกันเนี่ย
อืม สมมือก็อยู่ในยอนกระเทยกระเทยน้องน้องคนสุดท้องก็เป็นกระเทยเดี๋ยวนี้
นั่น เขาจะได้ว่าบ่เขาให้บ่
กับ บ่ให้แล้วกับว่าบุญบาปขอโทษขออนุญาตบาปครับแล้วก็สิบาปในกระเทยซุมือแล้วก็อยู่ในกระเทยแล้วขับรถให้น้องไปเฮ็ดงานซุมือ
โอ้
หนูบ่ได้เฮ็ดงานหนูก็ว่ามึงเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่มันจบมันจบมันก็ไปเฮ็ดงาน
เห็นงานอยู่ไสนี่
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพอแล้วก็เป็นยามอยู่กรุงเทพแล้วก็ให้เรามาแล้วก็บ่มาเด้อ
แล้วไปน้ำกันเลยกับลูก
กัพักอยู่ในกัน แล้วก็ขับรถไปส่งลูกอยู่บ่ซัแล้วก็สิบาปนั่นกระเทยอย่างนั้นคือ <laughs> ยี่หลีได้บ่
ใส่จักบาทกัน
เอายี่หลีสาธุยี่หลี
เออ
ได้ว่าเราอยู่
โอ้ถามนี่นี่
ยี่หลี
โทษเขาเนาะเสียสาวนี่เสียอายุจักปีถามตรงๆ
ว้ายมสองเนี่ยแหละ
เมื่อสองอายุจักปีตายกูตาย
อืมมสองมันมีกระเทยเถ่าอยู่บ้านผู้หนึ่งยายเจนเนาะแล้วสมมติแล้วก็งามงาม
โอ้ยายเจ
ยายเจน
ยายเจน
อืมเรางามอยู่แล้วก็งามสาวสองพันปี
เขาก็เลยเมียนเจ้าบ่
บอกกลับไปอยู่เพื่อนเล่าแล้วเป็นโอ้ยแต่กี้ผู้ชายบ่ได้มึนคือซุมือนี่เนาะ
เออเออ
เออผู้ชายเราขาวกวาดสองกวาดกันแล้วเนี่ยเนาะมันผู้หญิงมันบ่ได้เก่งคือซุมือนี่ผู้หญิงแต่ละขับรถไปหาผู้ชายหอดเพื่อน
เจ้าไปหาเขาหรือผู้ชายมาหาเจ้าเอง
ผู้ชายมาหาตัวนอกกระเทยกับแอปเปิดร้านขายของ เปิดร้านขายของช่ำรอรอเขา
เสียสาวครั้งแรกนี่
เสียสาวครั้งแรก
หลอกล่อเขา
ไม่ได้เอาเราเขาล่อเขาบอก
ก็ล่อเขาเราขาวบ่แพงเลยมันขวดเท่าไหร่เนาะยุคนั้น
ปาดเสียตัวครั้งแรกเลยนะ
บ่แพงเด้
เออขวดใหญ่มันเจ็ดสิบบาทดิ
มีสาม
เสียตัวครั้งแรกนี่นะ
บ่ เสียตัวครั้งแรก
ว่าแง่หาที่บาท
โทษ ถามแนวที่นี่ เฮ็ดจะได้กันก็
โอ้ยกระเจคือเขาเฮ็ดนั่นล่ะ
บ่
จ้า มันบ่ได้บอกยากมันมีแนวเบิ่งหลายๆซุ
โอ้ยตาย โอ้ยกูบ่สวง
อีหลี
บ่ส
กูตาคน
เด้อข่อยก็
วงเด้
เจ้า
อยากฮู้
บ่สวงได้เจม่วน จะได้ไปว่าเนี่ยอีม่วนติ
อีมวย
อีม่วนมานะ
อีม่วนมา
หน้าบ่เป็นตะเป็นอีม่วนจักเม็ดนี่แม่หน้านี่แม่
มวยโอ้ยลูกสาวแม่งาบ่สุคนเนาะ
นี่แม่นี่นะมาหน้านี่บ่เป็นตะอีเป็นอีม่วนจักเม็ดนี่หนวดก็มี
หน้ารูปหล่อ
แต่มาดามหนาแล้วบ่คือมาดามคือเอิ้นมาดาม แล้วแต่คืออบตเนี่ยตัวมาดาม
คืออบตอีหลีนี่นะ
อะ
เออ
โอ้ย